เคอ่ะกระโดดไปตั้งบังเกอร์ใกล้ๆเนี่ยแล้วก็ยิงกดเต็นท์เอ้ยคอนเทนเนอร์ข้างหลังเลย เข้าใจปะ
ทำไมเวลามันเร็วยังวะ
โอเคไอ้นัทไปมารวมกับไอ้นี่เลย กับกัปตันเนี่ย
แม่
ไปอยู่กับ
ต้องให้เขายิงด้านหน้าแตกก่อนบ้างหรือว่าไง
ก็เดี๋ยวยิงครบให้ไงนับ3นะ3 2 1ไป
ตาย
สวย
ตายสอง
ขยับมา
โอ้
โอ้ตายเลยลิปโซ่ยิง
ลิปโซ่อยู่ไหน
ลิปโซ่อยู่ไอ้ตรงเนี้ยพี่ขวาเลย
ไม่ตายว่ะ
โอ้โห
แอบเข้าแอบเข้า นั่นแหละมีคนหนึ่งมีคนหนึ่งโกคนหนึ่งโกคนหนึ่งมีคนหนึ่ง มันเล่นเหลี่ยมเนี้ยมันได้เปรียบ อ้ออีกคนนึงกดไว้อีกคนนั่ง ปืนยิง
ตายคนตาย
ราชาอ้อมราชาอ้อมอีกนายกดอีกนายกด
นายตายนายตาย
ตายแล้วเหรอ
พี่มีนยิงกับลูก
โอเค
เย้จ้าสู้
ตายตายหมดไอ้สัตว์
พี่ของยังไม่ตายนะ
กูนะชาแซ่ไอ้เหี้ย
ตายแล้วตายแล้ว
นายยิง
สวยพี่
นายยิงตายไปสองอ่ะ
นั่นแหละแค่นั้นเอง